สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง babyjingko นะคะ ในที่สุดวันนี้จิงก็มาพร้อมกับ full review ของกล้องตัวหนึ่ง นั่นก็คือ จ้า นี่นะคะ อันนี้คือ fujifilm X A เจ็ด Smart Mirrorless นะคะ กล้องตัวนี้เนี่ยจิงเคยถ่ายทั้ง vlog ทั้งรีวิว ทั้งแต่งหน้า แล้วก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ย คือใช้มาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ใช้จนเกือบครบทุกฟังก์ชันแล้ว ฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหากล้องไว้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอในงบ สองหมื่น ไม่เกิน สามหมื่น เนี่ย หรือว่ากำลังเล็งตัว fujifilm X A เจ็ด Smart Mirrorless อยู่ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่าจิงจะสอนวิธีถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอ คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมาก เข้าใจง่ายมาก สามารถแบบดูจบปุ๊บกดสั่งซื้อแล้วก็ใช้เป็นเลย ก็เพื่อให้รีวิวนี้เข้าใจง่ายเนี่ย เดี๋ยวจิงจะแบ่ง part รีวิวตามนี้ หนึ่ง ดีไซน์นะคะ สอง Features สาม สอนถ่ายรูป สี่ สอนถ่ายวิดีโอ และสุดท้ายเดี๋ยวจิงจะสรุปให้ฟังนะคะ
ทาดา และนี่คือ fujifilm X A เจ็ด Smart Mirrorless ของจริงนะคะ อันนี้เป็นสี Camel ดีไซน์น่ารักมาก ขนาดกล้องก็พอดีมือสุดๆไปเลย ตรงปุ่มเขาจะมีเป็นจอยสติ๊กนะคะ ไว้ให้ใช้งานสะดวกขึ้น กล้องตัวนี้ก็ใช้แบตเหมือนตัว เอ็กซ์ ร้อย เอฟ ของจริงเลย ส่วนหน้าจอเขาจะหมุนได้ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ จะหมุนมาไว้ถ่ายเซลฟี่หรือว่าเวลาถ่ายมุมกดอะไรอย่างนี้ก็สะดวกมากๆ แล้วเลนส์เนี่ยของจริงจะเป็นเลนส์ kit สิบห้า สี่ห้า นะคะ ถ่ายกว้างกับแคบได้หมดเลย อันนี้เราก็เปลี่ยนโหมดกล้องตรงนี้ แล้วก็ยังปุ่มนี้เนี่ยเราสามารถเซตได้ว่าอยากให้เป็นอะไร อย่างของจริงก็ตั้งไว้ว่าเป็นกดถ่ายวิดีโอเลย ฟีเจอร์เด่นๆเลยเนี่ยก็จะเป็น Smart Menu นะคะ ทุกอย่างที่เราต้องการอยู่ในหน้าจอนี้แล้ว เขาจะทำให้การตั้งค่าต่างๆง่ายมากขึ้น หน้าจอทัชสกรีนของเขานี่ก็สามารถจิ้มปรับได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Smart Depth of Field หน้าชัดหลังเบลอ เราก็สามารถปรับได้เลย มันเป็นการปรับค่า F จริงๆนะคะ มันไม่ใช่ซอฟต์แวร์ที่ทำให้ภาพเบลอเหมือนเราใช้แอป และที่สำคัญเราสามารถปรับ Smart Skin Tone ก็คือปรับผิวเนียนได้ ทั้งในโหมดถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอเลย หรือว่าถ้าใครจะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ไลฟ์สดอย่างนี้ก็สามารถปรับหน้าเนียนได้นะคะ แต่ปกติเนี่ยจิงก็จะปรับให้อยู่เลเวลหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะถ่าย vlog หรือแต่งหน้า แต่ถ้าใครอยากได้งานผิวที่ดูเนียนกว่านี้ก็สามารถเพิ่มระดับได้ มันใช้งานง่ายเหมือนเวลาเราแต่งรูปในมือถือเลย ส่วนวิดีโอเราก็สามารถถ่าย โฟร์ เค ได้นะคะ ได้ถึง สามสิบ พี เลย และเขาก็รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบ Full เอช ดี เผื่อใครจะถ่ายคลิปลง ไอ จี เป็น square อย่างนี้เราก็สามารถปรับ ratio ของวิดีโอได้เลย ง่ายมากอ๋อแล้วอันนี้เขาก็มีวิดีโอเขาดาวด้วยนะคะ มันเป็นการนับถอยหลัง หกสิบ วิ สามสิบ วิ หรือ สิบห้า วิ สมมุติเราอยากถ่าย Story ไอ จี โปรโมทอะไรแบบชัดๆ อย่างเงี้ย เราสามารถตั้งนับถอยหลัง สิบห้า วิ แล้วก็ถ่ายจากกล้องนี้ได้เลย พอครบ สิบห้า วิเขาก็จะตัดไป และระบบกันสั่นเขาก็มีนะคะ ถ้าใครถ่ายแต่งหน้าปกติหรือว่าตั้งกล้องเฉยๆเนี่ย ก็ไม่ต้องเปิดกันสั่นก็ได้ แต่ถ้าจะออกไปถ่าย vlog ถือกล้อง handheld อย่างเงี้ย ก็ควรเปิดไว้นะคะ กันสั่นเขาดีมาก ก็กล้อง fujifilm X A เจ็ด Smart Mirrorless เขาก็จะมีทั้ง Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi นะคะ เราสามารถใช้งานผ่านแอป Fujifilm Camera Remote ได้เลย ทำได้หมดไม่ว่าจะกดชัตเตอร์ ตั้งค่ากล้องหรือว่าเซฟรูปต่างๆ เวลาถ่ายรูปจิงจะเปิดโหมด เอส อาร์ plus นะคะ มันจะเป็น เอ ไอ ของกล้องตัวนี้ โหมดนี้คือถ้าสมมติเราถ่ายคนเขาก็จะขึ้นว่าเป็นการถ่าย Portrait หรือถ้าถ่ายวิวก็อาจจะขึ้นว่าเป็น Landscape ตัว เอ ไอ เขาจะวิเคราะห์แล้วก็ปรับโหมดให้เหมาะสมกับการถ่ายสิ่งนั้นๆ อย่างเวลาเราถ่าย Portrait เนี่ยมันจะได้ภาพที่สวยเนียนใสแต่ว่ามันยังดูคมชัดแล้วก็ไม่โป๊ะนะคะ นี่อันนี้จิงก็ตั้งกล้องถ่ายเองนะคะ แล้วก็กดชัตเตอร์ในแอป Fujifilm Camera Remote ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ไม่ว่าจะถ่ายเซลฟี่ถ่ายครึ่งตัวหรือเต็มตัวมันก็ดีงามมาก แต่ว่าถ้าใครอยากปรับนู่นนี่ก็สามารถใช้โหมดปกติได้เลย พี เอส เอ เอ็ม ส่วนเรื่องโทนภาพของ Fujifilm เนี่ยเขาก็สวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากปรับ Film Simulation อะไรอย่างงี้เขาก็มีให้เลือกเหมือนกัน มาในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะคะ อย่างที่บอกคือเวลาเราตั้งกล้องถ่ายอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเปิดกันสั่นนะคะ แต่ว่าถ้าถ่าย vlog อย่างเงี้ยก็ควรเปิดกันสั่น แล้วก็จะใช้โหมด เอส อาร์ plus นะคะ มันจะง่ายสุด ปกติจิงก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรให้มันเป็น auto อย่างงี้ไปเลย และอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างจากที่จิงถ่าย vlog เกาหลี มันใช้งานง่ายมากจริงๆ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาที่ไหนนะคะแพร
เราอยู่พุชอน
อาจิงก็จะสรุปให้ง่ายๆนะคะ fujifilm X A เจ็ด Smart Mirrorless เนี่ย เขาเป็นกล้องที่เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ อยากได้กล้องไว้ทั้งถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายวิดีโอ ถ่าย vlog เพราะเขาใช้งานง่ายมากถึงมากที่สุดเหมือนเวลาเราใช้มือถือเลย แต่ว่าเราจะได้คุณภาพงานที่ดี โทนภาพที่สวย ดีไซน์กล้องก็น่ารักนะคะ แล้วก็พกพาสะดวก รุ่นนี้คือพัฒนามาจากรุ่นก่อนๆแบบก้าวกระโดดมาก
โอเค และนี่ก็เป็น full review fujifilm X A เจ็ด Smart Mirrorless ของจริงนะคะ กล้องตัวนี้เขาจะมีให้เลือกอยู่ สอง เซตนะคะ เซตที่ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นกล้อง fujifilm X A เจ็ด แล้วก็เลนส์ สิบห้า สี่ห้า มิลลิเมตร เหมือนที่จริงใช้อันนี้ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเซตที่ สอง จะเป็นกล้อง X A เจ็ด Lens X F ยี่สิบสาม เอฟ สอง นะคะสำหรับคนที่ชอบถ่าย bokeh ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจก็สามารถไปจับจองกันได้นะคะ คือน้องเขาใช้งานง่ายมากจริงเหมือนใช้มือถือเลย ไม่ต้องใช้ skill อะไรมากมาย ถ้าใครชอบคุมโทน ไอ จี อย่างเงี้ย แค่มีกล้องตัวนี้ตัวเดียวอะโทน ไอ จี จะสวยขึ้นเป็นกองเลย ยังไงก็ลองดูกันได้นะคะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย